ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โลกใต้พิภพ จากการได้ไปสำรวจห้องลับของเผ่าโนมแล้ว จะไม่ทำให้ฉู่เทียนมีความสุขได้อย่างไรกันล่ะ เพราะโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งของเผ่าโนมที่มีมาหลายร้อยปีนั้น มันทำให้ฉู่เทียนประหยัดแรงไปเยอะมากเลยทีเดียว มันเหมือนกับว่าได้ทำการซื้อบ้านมาหลังหนึ่งที่มีอุปกรณ์ครบชุด มีทั้งรถม้าที่หรูหราหลายคัน องครักษ์แล้วก็คนใช้มากมาย หรือแม้แต่สาวงามที่อบอุ่นคอยช่วยเหลือเขาอยู่ข้างๆ พร้อมกันนั้นก็ยังมีวัตถุดิบอีกมากมายให้เขาหากำไรได้อีกด้วย หากกล่าวว่าสถาบันวิจัยของโนมในยุคนี้ด้อยไปแล้วก็ เหล่าจักรวรรดิขนาดใหญ่ของทวีปแห่งนี้ก็คงจะแค่ระดับทั่วไปเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในเมื่อมีโครงสร้างที่ดีเช่นนี้แล้ว ฉู่เทียนสามารถที่จะนำเทคโนโลยีและคนของเขาเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย ในอนาคตข้างหน้าจะมีมูลค่ามากมายเหนือล้ำเกินกว่าที่จะจินตนาการถึงได้ ฉู่เทียนได้คาดหวังกับฐานการวิจัยสถานที่แห่งนี้อยู่ไม่น้อยเลย ก่อนหน้านี้ในความคิดของเผ่าโนมนั้น พวกเขาคิดว่าเผ่ามนุษย์คงไม่ชอบเรื่องอะไรที่ซับซ้อนเช่นนี้หรอก แต่ทว่าโนมหลายตนในเวลานี้ เพิ่งรู้สึกว่าด้วยคำพูดของฉู่เทียนนั้น ดูสนใจในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขาอยู่ไม่น้อยเลย อืม การได้บุคคลเช่นนี้มาเป็นเจ้าเมือง ก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อโนมมากมายเลยทีเดียว สำหรับเผ่าเอลฟ์นั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขามีความแข็งแกร่งมากมายยิ่งนัก แต่ทว่าพวกเขากลับไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลย แต่หากชูเทียนผู้นี้สนับสนุนงานวิจัยของพวกเขาเต็มที่แล้วล่ะก็ แน่นอนว่าจะต้องได้รับการยอมรับจากเผ่าโนมเป็นแน่ และในเวลานี้ที่ฐานวิจัยสิ่งมีชีวิตใต้พิภพนั้น ได้ทำการจับสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดในระดับต้นมาหลายสิบชนิด ยกตัวอย่างเช่น ดวงตาปีศาจ หรือแมงมุมใต้พิภพเป็นต้น รวมๆแล้วก็หลายร้อยตัว ซึ่งทำให้ทุกๆวันจำเป็นต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว ในเวลานั้น ฉู่เทียนก็เกิดสงสัยเป็นอย่างมากว่า แล้วโนมจับสิ่งมีชีวิตดังกล่าวนี้มาทำสิ่งใดกัน เอ เพื่อสกัดสารบางอย่างจากร่างของพวกมันอย่างนั้นหรือ แต่การสกัดสารสังเคราะห์ออกมาจากร่างของสิ่งมีชีวิตนั้น มันเป็นเทคนิคในระดับสูงเป็นอย่างมาก คาดว่าเหล่าโนมในเวลานี้คงไม่สามารถทำได้หรอกมั้ง เคอล่าเคอก็กล่าวตอบออกมาในทันที ในโลกใต้พิภพนี้ มันมีสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย บ่อยครั้งที่พวกมันคุกคามสร้างปัญหาให้กับพวกเรา จุดประสงค์ที่พวกเรานำมันมาศึกษานั้น ก็เพื่อหาจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และค้นหาวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการพวกมัน ฉูเทียนก็ได้จ้องมองไปยังแมงมุมใต้พิภพขนาดมหึมา และคิดใคร่ครวญอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะกล่าวออกไปว่า ท่านบอกว่าสิ่งมีชีวิตจำพวกนี้ยังมีอยู่อีกอย่างนั้นหรือ อืม สิ่งมีชีวิตใต้พิภพนั้นมันไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตบนพื้นดิน พวกมันมีความทนทานในการเอาชีวิตรอดได้มากกว่า และยังกินพืชทุกอย่างใต้พื้นดินแห่งนี้ หรือแม้แต่กินศิลาคริสตัลเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ดวงตาปีศาจ ดวงตาอสูร หรืออีกหลายๆจำพวกที่กินแร่โลหะ พวกมันสามารถเคี้ยวแร่โลหะได้โดยตรง อีกอย่าง พวกมันยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะสังหารพวกมันไปมากเท่าไหร่ แต่พวกมันกลับมีจำนวนมากมายขยายพันธุ์ออกมาไม่รู้จบ ข้าคิดว่าในดินแดนของพวกเราเวลานี้ อย่างน้อยที่สุดก็มีจำนวนหลายหมื่นตัวอาศัยอยู่ นับว่าสร้างปัญหาให้กับพวกเราเป็นอย่างมากเลย ฮะ มันมีมากมายขนาดนั้นเลยหรือ ดวงตาของชูเทียนถึงกับเป็นประกาย เฮ้ เยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เหล่านมถึงกับจ้องมองหน้ากันด้วยความกระอักกระอ่วนใจ รักษาการเจ้าเมืองชื่นชมออกมาเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไรกันนะ การที่มีเหล่าสัตว์อสูรมากมายขนาดนี้ซ่อนอยู่ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไรกัน ไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลย นี่ พวกเจ้ามีแผนที่ให้ข้าดูไหม แผนที่นะหรือ มีขอรับ แผนที่ดังกล่าวนั้น เป็นแผนที่ของฐานวิจัยใต้ดินนั่นเอง มีตำแหน่งของปราสาทต่างๆ และเส้นทางของรถราง หรือแม้แต่เหมืองแร่ และก็พื้นที่ขุด ตลอดจนเขตแดนที่สำรวจแล้ว ส่วนดินแดนที่มีสิ่งมีชีวิตใต้พิภพปรากฏตัวขึ้นอยู่เป็นประจำนั้น กองกำลังของเผ่าโนม ได้เตรียมกำลังปกป้องเอาไว้แล้ว เป็นการป้องกันไม่ให้พวกมันเข้ามาทำลายสถาบันวิจัยของพวกเขา และป้องกันไม่ให้พวกมันคุกคามเมืองละวีตีได้นั่นเอง โลกใต้พิภพแห่งนี้นั้น ซับซ้อนเป็นอย่างมากเลย ราวกับว่าเป็นเขาวงกตขนาดใหญ่ก็ไม่ปาน เกี่ยวกับความเข้าใจของโครงสร้างธรรมชาติของป่าแห่งนี้ ดินแดนด้านบนนั้นจะได้รับพลังงานแห่งแสง ส่วนดินแดนด้านใต้พิภพนั้นจะได้รับพลังงานแห่งความมืด ซึ่งลึกลงมาในดินแดนใต้พิภพแห่งนี้เท่าไหร่ ก็จะมีพลังงานความมืดที่แข็งแกร่งมากเท่านั้น อีกอย่าง ความลึกของดินแดนในป่าแห่งความวุ่นวายนี้ ก็ยังไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันลึกลงไปเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สามารถยืนยันได้ก็คือ ยิ่งลึกลงไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดที่น่าเกรงขามมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่เผ่าโนมก็ไม่กล้าที่จะสำรวจลึกเข้าไปอีก เพราะยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เพียงเท่านี้ พวกเขาก็หวั่นเกรงต่อเหล่าสัตว์อสูรที่น่าพรั่นพรึง ที่จะเข้ามาทำร้ายอย่างระมัดระวังอยู่แล้ว ซ้ำด้วยความลึกเพียงเท่านี้ ก็ยังมีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่มากมาย จนแทบจะไม่สามารถรับมือได้เลย ไป ไปกัน พวกเราไปดูดินแดนดังกล่าวกันเถอะ สำหรับสถานที่ที่ฉูเทียนกล่าวออกมานั้นมันเป็นถ้ำลึกแห่งหนึ่งทางเข้าถ้ำแห่งนี้ดูเหมือนป่าของอสูรยักษ์ตนหนึ่งเป็นถ้ำที่มีศิลาสีแดงชาติอยู่เต็มไปหมดอีกอย่างยังได้ยินเสียงคำรามของอสูรดังออกมาตลอดเวลาสถานที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่าโอดปีศาจกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนของปีศาจใต้พิภพที่เหล่าโนมพบนั้นมีอยู่ในโอดปีศาจเป็นจำนวนมากนั่นเองดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัวที่สุดและยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตใดบ้างอยู่ข้างในดังนั้นโอดปีศาจแห่งนี้จึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจนั่นเอง ท่านผู้อาวุโส หน้าที่แห่งนี้มีผู้คุ้มกันหลายคนที่ประจำการอยู่ที่นี่เหล่าโนมที่เห็นรถรางมาอยู่ที่สถานีโอดปีศาจพวกเขาก็เร่งรีบวิ่งเข้าไปสอบถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ในขณะเดียวกันเคอล่าเคอก็จ้องมองไปยังฉูเทียนและสอบถามออกมาว่า รักษาการเจ้าเมืองท่านต้องการจะเข้าไปข้างในจริงๆหรือ แม้แต่เผ่าโนมยังไม่ง่ายที่จะสำรวจเลยพวกเราไม่กล้าเข้าไปลึกเลยแม้แต่น้อยเพราะมันไม่สามารถใช้เพียงแค่ความกล้าหาญเพื่อเผชิญอันตรายข้างในนั้นได้แต่ข้างในนั้นมันมีอันตรายมากมายซ่อนอยู่บางทีเออเออ เออเออไม่เป็นไรข้าไม่ใช่คนโง่หากว่าสถานการณ์ไม่ดีข้าต้องถอยกลับมาเป็นแน่ อืมตกลง ฉูเทียนก็ชักกระบี่ออกมาพร้อมกับเดินเข้าไป เตอลอลีซือก็เดินตามไปไร้ซึ่งความลังเล เคอล่าเคอที่ไม่สามารถโน้มน้าวฉูเทียนได้จึงทำได้เพียงแค่เรียกกองกำลังโนมาเพื่อป้องกันพร้อมกับนำเหล่าจีซืออาวุโสตามไปด้วยแต่ในเวลาเดียวกันนั้นฉูเทียนก็ได้เคลื่อนที่ห่างออกไปแล้วเตอลอลีซือก็สังเกตเห็นกำแพงหินในขณะที่นางได้เดินตามฉูเทียนเข้าไปพร้อมกับกล่าวออกมาว่า สถานที่แห่งนี้มีกลิ่นอายแห่งความมืดหนาแน่นเป็นอย่างมากสามารถทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ปลอดภัยได้เลย อีกอย่างภายในโอดปีศาจแห่งนี้ก็มีเถาวัลย์และเห็ดหลากหลายพันธุ์ขึ้นเต็มไปหมดส่วนใหญ่แล้วจะมีสีม่วงเข้มหรือไม่ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มศิลารอบๆแห่งนี้ก็เป็นสีแดงชาติพื้นที่โดยรอบก็เต็มไปด้วยความมืดมิด อุโมงค์แห่งนี้นั้นมีทางแยกออกไปมากมายหลากหลายทิศทาง ยิ่งเข้าไปลึกมากก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งเป็นโพรงที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่บางแห่งก็ดูหดลีบลงไปเหมือนกันบางแห่งก็เป็นทางลาดชันขึ้นไปเหมือนกับภูเขาบางแห่งก็มีลำธารตัดผ่าน บางแห่งก็ได้ยินเสียงและพลังงานที่แปลกประหลาดออกมาเป็นระยะระยะทุกหนทุกแห่งนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ทำให้รู้สึกคลุมเครือ ชูเทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากอากาศ หืม มีฝูงสัตว์อสูรกำลังมา เมื่อสิ้นเสียงของชูเทียน คลื่นเสียงที่แหวกอากาศเป็นเสียงหวีดหวิวก็ดังกระหึ่มออกมาจากทุกทิศทาง รูปร่างที่ใหญ่โตร่างหนึ่งก็พุ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง มันเป็นความเร็วที่เกินจะบรรยายได้ แม้แต่สภาพแวดล้อมที่ดูไม่เอื้ออำนวย ก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วถึงเพียงนี้ อสูรที่พุ่งมานี้ หากเทียบกับดินแดนด้านบนแล้วก็ จะต้องมีพลังผู้แท้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เตอลอลีซือในตอนนั้นก็เตรียมที่จะเข้าป้องกัน แต่ทว่านางที่เป็นจีซือเทพสรรพสัตว์ไม่มีเวลาเพียงพอที่จะอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาได้ทันเวลา แต่ทว่าในเวลานั้นนางก็รู้สึกว่าสมองของนางราวกับกำลังจะระเบิด คาดไม่ถึงเลยว่าหน้าของนางจะมืดขึ้นมาในทันทีด้วย ไม่สามารถที่จะพยุงร่างกายของตัวเองให้อยู่ได้ ร่างที่อ่อนนุ่มของนางก็ทรุดลงข้างๆชูเทียนในทันที ชูเทียนก็รีบเข้าประคองเตอลอลีซือเอาไว้ ที่ด้านหน้านั้นมีร่างที่น่าเกรงขามพุ่งตรงมาเช่นกัน ประกายแสงของกรงเล็บที่คมกริบได้กวาดผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าต้องการฉีกฉูเทียนและเตอลอลีซือให้แหลกสลายออกเป็นเสี่ยงๆ มารดาแกเถอะแสหาความตายจริงๆ กระบี่ของฉูเทียนก็เปล่งแสงโชติช่วงออกไป ก่อนที่จะปรากฏเป็นเพลิงสีน้ำเงินเข้มหลั่งไหลออกมา พร้อมกับปราณกระบี่ขนาดใหญ่พุ่งออกไปพร้อมๆกัน สัตว์อสูรดังกล่าวก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน ขยับปีกของมันอย่างรวดเร็วเตรียมที่จะหนีไป ถึงแม้ว่าปราณกระบี่ของฉูเทียนจะยังไม่ทรงพลังเพียงพอที่จะผ่ามันออกเป็นสองท่อนได้ แต่ทว่าเพลิงอเวจีกลับน่าหวาดกลัวและน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ไม่มีเวลาให้มันได้ถอยหนีเลยแม้แต่น้อย ทั่วทั้งร่างก็ปรากฏเพลิงสีขาวน้ำเงินลุกพรึบขึ้นมาทันที ได้ยินเพียงเสียงร้องเจ็บปวดทรมานอันโหยหวนของมัน ก่อนที่จะกลายเป็นกลุ่มของเถ้าถ่านไป เหล่านมที่อยู่ด้านหลังในเวลานั้น ต่างก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจเป็นอย่างมาก กระบี่ของชูเทียนมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลย นี่มันไม่ใช่พลังโจมตีขอบเขตของผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิตแล้ว บางทีแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ ก็ยังยากที่จะป้องกันได้โดยง่ายเลย มนุษย์ผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ พวกท่านโปรดระวังตัวด้วย เมื่อเคอล่าเคอกลับมามีสติ หลังจากที่รู้สึกงุนงงก่อนหน้านี้ เขาก็เร่งรีบตะโกนออกมา นั่นคือค้างคาวอสูร พวกมันสามารถโจมตีจิตวิญญาณได้ เป็นศัตรูที่ยากจะต้านทานได้จริงๆ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้น พลังจิตวิญญาณของค้างคาวอสูรมีผลกับชูเทียนน้อยมากๆ แต่ทว่าการจู่โจมทางจิตวิญญาณนั้น ก็ใช่ว่าคนปกติทั่วไปจะรับมือได้ง่ายดายนัก และด้วยความเร็วที่เข้าจู่โจมในทันทีนั้น มันเป็นการโจมตีที่น่าประทับใจอยู่ไม่น้อยเลย มันมีความเร็วเทียบเท่ากับวานรวิญญาณก่อนหน้านี้ที่ชูเทียนได้เจอมาเลย แต่ทว่าอสูรเหล่านี้สามารถบินได้ แม้มีรูปร่างที่ใหญ่โตมากๆ แต่ละตัวอย่างน้อยคงจะมีน้ำหนักถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว หืม การจู่โจมด้วยพลังจิตวิญญาณนี้ มีผลต่อผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้เลยอย่างนั้นหรือนี่ นี่มันเป็นสัตว์อสูรที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง เพราะฉูเทียนสามารถสังเกตเห็นการโจมตีของค้างคาวอสูรด้วยพลังจิตวิญญาณนั้นได้รวมเข้ากับคลื่นแสงเหนือผสมเข้ามาด้วยทำให้ได้พลังที่ไม่ธรรมดา หืม หากว่ามีสัตว์อสูรเช่นนี้ในสนามรบแล้วก็ นับว่าจะได้เปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมากเลย แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่ได้พูดเกินจริงเลย เพราะแม้แต่เตอลอลีซือที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ ไม่เพียงนางได้เตรียมตัวเข้าต่อกร แต่เพียงพริบตาเดียว นางถึงกับหมดสติและไร้ซึ่งพลังที่จะต่อต้านใดๆ เช่นนั้น หากว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิต คิดว่ายังจะสามารถต้านทานพวกมันได้อยู่อย่างนั้นหรือ หืม เยี่ยม ยอดเยี่ยมมากๆ หากว่าสามารถฝึกอสูรเหล่านี้ให้เมืองละวีตีใช้ได้แล้วก็ เมืองละวีตีในเวลานั้น ก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวผู้รุกรานใดๆอีก เพราะอสูรค้างคาว นับว่าเป็นสัตว์ที่ใช้ในการลอบโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่มีพลังที่น่าเกรงขาม แต่ทว่าสติปัญญาของพวกมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ฉลาดนัก บางทีคงเทียบได้กับเด็กมนุษย์อายุ หกถึงเจ็ด ปีเท่านั้น หากว่านำมาฝึกฝนจนเชื่องแล้ว แน่นอนว่ามันจะต้องสามารถเข้าใจและรับคำสั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช่แล้ว ฉูเทียนที่เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ก็ด้วยจุดประสงค์ดังกล่าวนั่นเอง ซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่า ฉูเทียนจะมีหลากหลายวิธีการใดในการฝึกฝนพวกมัน เพราะในตอนนี้เขามีจิ้งจอกน้อย และก็เหล่าจีซือลัทธิเทพสัตว์ประสาท ซึ่งไม่จำเป็นต้องปวดหัวกับพวกมันเลย เพียงแค่จับพวกมันให้ได้และนำมาฝึกก็เท่านั้นเอง นี่มันไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายเลย แต่สิ่งที่จะตามมานั้นก็คือ ความมั่งคั่งต่างหากล่ะ อสูรค้างคาวเหล่านี้ พวกมันมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แม้แต่จีซือของลัทธิละวีตี ก็ยังยากที่จะต้านทานคลื่นพลังจิตวิญญาณของพวกมันได้ ในเวลาเดียวกันนั้น เคอล่าเคอก็พยายามกัดแกว่งไม้เท้าของตัวเองไปมา ทำให้เถาวัลย์ขยายออกไป เพื่อทำการกีดขวางและยับยั้งความเร็วของค้างคาวอสูรเอาไว้ แน่นอนว่าพร้อมดักจับพวกมันด้วย เหล่าค้างคาวอสูรพวกนี้ เพียงแค่ถูกจับก็ร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานแล้ว ก่อนที่ร่างกายของพวกมันจะอาบไปด้วยของเหลวบางอย่าง ท้ายที่สุดก็กลายเป็นศพตากแห้งตายไป ติดอยู่บนผนังถ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะอย่างไร คนที่สามารถสังหารค้างคาวอสูรได้ ก็ยังมีไม่มากพอกับจำนวนที่มากมายของพวกมันนั่นเอง ทันใดนั้นที่ผนังหินด้านซ้าย ก็ปรากฏลำแสงพลังหลายเส้นที่ยิงผ่านมายังทุกคน จีซือและวีตีผู้หนึ่ง ก็ใช้ยานเวทสร้างเกราะโล่แสงขึ้นมาป้องกันในทันที ลำแสงดังกล่าวได้กระแทกไปยังโล่แสงก่อนที่จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ซึ่งไม่สามารถที่จะป้องกันพลังลำแสงดังกล่าวได้เลย ส่วนเตอลอลีซือก็เพิ่งฟื้นขึ้นมา แล้วก็รีบสอบถามไป เออ เกิดสิ่งใดขึ้นอย่างนั้นหรือ เตอลอลีซือที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าภายในถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยร่างสีดำทมิฬอยู่ทุกทิศทางก่อนที่จะปรากฏดวงไฟเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันอย่างไม่คาดคิดลำแสงดังกล่าวนั้นแม้ว่าจะอ่อนแอหากแต่เมื่อรวมกันหลายๆลำแสงแล้วท้ายที่สุดก็ให้แสงที่เจิดจ้าสว่างวาบจนทำให้ทุกคนที่เห็นแทบจะไม่สามารถลืมตาขึ้นมาได้เลย ดวงตาปีศาจงั้นหรืออุ้ยไม่ได้การแล้วมีดวงตาปีศาจมากมายขนาดนี้เชียว ดวงตาปีศาจนั้นจะมีความสามารถมองเห็นได้ในความมืดสายตาของพวกมันเองก็แหลมคมแทบจะไม่ต่างจากเหยี่ยวเวหาอีกอย่างความสามารถของดวงตายังสามารถสร้างภาพลวงตาและปกปิดตัวตนเอาไว้ได้ด้วยตลอดจนสามารถปล่อยลำแสงกัมมันตรังสีที่สามารถตรวจจับแยกแยะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้อย่างชัดเจน ดวงตาปีศาจนั้นปากของพวกมันจะไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้แต่ว่าพวกมันสามารถที่จะติดต่อกันด้วยพลังจิตนั่นเอง แม้ว่าสติปัญญาของพวกมันจะไม่สูงนักแต่พวกมันกลับมีสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยมจริงๆในเวลานั้นก็มีดวงตาปีศาจมากมายได้โจมตีออกมาพร้อมๆกันด้วยลำแสงเหล่านี้เพียงพอที่จะสังหารผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ในระดับ หนึ่งถึงสอง ได้อย่างสบายเลย เคอล่าเคอจึงยกไม้เท้ายาวขึ้นสูงประกายแสงสีมรกตก็ถูกกางออกมากลายเป็นกำแพงป้องกันลำแสงของเหล่าดวงตาปีศาจก็กระแทกมายังลำแสงนั้นและถูกดูดซับเอาไว้อย่างไม่คาดคิดกลายเป็นเหมือนกับหยดน้ำที่หยดลงไปบนผืนน้ำกระเพื่อมไปมาเป็นจุดๆเทพแห่งพงไพรโปรดประทานพลังของท่านมาด้วยเถิด เคอล่าเคอก็ได้ปลดปล่อยลำแสงสีเขียวมรกตส่องสว่างไปทั่ว วินาทีต่อมาร่างของเคอล่าเคอก็สลายหายไป ไม่สามารถที่จะมองเห็นร่างของเขาได้เลยตอนนี้มันได้กลายเป็นใบไม้ขนาดใหญ่สีเขียวมากมายอย่างไม่คาดคิดใบไม้สีเขียวสามารถสะบัดร่อนไปมาราวกับผีเสื้อมันได้กระจายไปทั่วทุกทิศทางแผ่ออกเป็นคลื่นเข้าจับทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่พริบตาเดียวก็ได้พุ่งออกไปทุกทิศทางกลายร่างเป็นมีดเทวะที่คมกริบก่อนที่จะฟันไปยังค้างคาวอสูร เหล่าดวงตาปีศาจเหล่านั้นก็ระเบิดออกมาเพียงแค่การตัดแค่ครั้งเดียวสัตว์อสูรมากมายเหล่านี้ได้ร่วงหล่นตายราวกับใบไม้ร่วงร่างกายของพวกมันถูกสับออกเป็นชิ้นๆเตอลอลีซือถึงกับอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ โอ้ความแข็งแกร่งของเคอล่าเคอนั้นไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าหมาอือซือซาแมนเลย ไม่นานใบไม้มากมายก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งก่อนที่จะฟื้นคืนผสานกันกลายเป็นร่างของเคอล่าเคอ แต่ถึงกระนั้นพื้นที่รอบๆเหล่าสัตว์อสูรก็ได้หายไปหมดแล้วพวกมันถูกสับกลายเป็นเสี่ยงๆไม่ต่างจากเนื้อบดเลยแม้แต่น้อย ชูเทียนจึงทำการคิดใคร่ครวญเรื่องดังกล่าว เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ผันผวน ใช่แล้ว ในตอนนั้นเอง ร่างของดวงตาปีศาจที่ถูกฟันขาดครึ่งนั้น ก็ได้ค่อยๆกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ได้ยืนขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่มันจะสะบัดหัวของมันไปมา ราวกับว่ามันไม่เข้าใจว่าเกิดสิ่งใดขึ้น ในเวลาเดียวกัน พวกพ้องของพวกมันทั้งหมดกำลังคลืบคลานกระเสือกกระสนไปมา ทันใดนั้นเอง ดวงตาของพวกมันก็ปลดปล่อยแสงสีน้ำเงินเรืองแสงออกมาอย่างช้าๆ พรึบ ลำแสงดวงดาราที่ส่องประกายระยิบระยับได้พุ่งลงไปยังพรรคพวกของมันที่กำลังจะตาย ท้ายที่สุดแล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่น่าเหลือเชื่อขึ้น ร่างกายของพวกมันที่ถูกสับออกเป็นเสี่ยงๆ ในเวลานี้กลับคืนฟื้นขึ้นมาได้ และกำลังยืนขึ้นสะบัดร่างไปมา เคอล่าเคอถึงกับขมวดคิ้วแน่นเลยทีเดียว จากนั้นเขาก็เตรียมตัวที่จะโจมตีไปยังดวงตาปีศาจที่แปลกประหลาดนั่นอีกครั้ง ชูเทียนก็รีบกล่าวขัดออกมาทันที ช้าก่อน ข้าต้องการจะเห็นอะไรบางอย่าง พลังงานของดวงตาปีศาจนั้น มันขึ้นอยู่กับอาหารที่พวกมันกิน หากว่าดวงตาปีศาจตนไหนกินศิลาคริสตัลธาตุไฟ มันก็จะปล่อยลำแสงธาตุไฟออกมา หรือหากว่ามันกินศิลาคริสตัลธาตุสายฟ้า ลำแสงโจมตีของพวกมันก็จะเป็นธาตุที่มันกินเข้าไป นั่นก็อธิบายได้ว่าพื้นที่รอบๆแห่งนี้มีทรัพยากรแร่ดังกล่าวมากมาย พวกเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวมันได้ และหากว่าพบสถานที่ดังกล่าวในเร็วๆนี้ บางทีนั่นจะเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างมากเลย ในตอนนั้นชูเทียนก็นึกขึ้นได้ในทันที โอ้ ดวงตาปีศาจก่อนหน้านี้ มันได้ปลดปล่อยลำแสงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก มันเป็นพลังของดวงดาราที่มีพลังในการฟื้นฟู ดังนั้นมันจึงสามารถรักษาพรรคพวกที่บาดเจ็บของมันได้ อืม เหล่าดวงตาปีศาจพวกนี้ ส่วนมากแล้วจะกินแร่ที่พิเศษมากๆ แต่ทว่าแร่เหล่านั้นดูเหมือนจะช่วยชูเทียนได้เป็นอย่างมากเลย การตัดสินใจของชูเทียนที่เข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะได้ผลกำไรที่ไม่คาดฝันเช่นนี้เลย หืม ยอดเยี่ยม มันช่างถูกใจชูเทียนเป็นอย่างมาก